สวัสดีครับ
วันนี้เรามาวัดกัน
พาไทเกอร์มาไหว้พระ
พาไทเกอร์มาไหว้พระ
มา
ห้ามเลยเอาไว้
ครับ อุ้ยในโบสถ์เย็นมากเลยทุกคน สวยมาก เดี๋ยวเราไหว้พระกันดีกว่า ตั้งจุดธูปแล้วลูก
เอาไทเกอร์ไว้ก่อนดิไทเกอร์ไป
มาฟังเลย เอานี้ขอออก
อันนั้นเก็บใส่กระเป๋าไว้ก่อน
น้องตั้นเอา
เก็บไว้ในกระเป๋าเหรอ
เออเก็บไว้เดี๋ยวค่อยเอามา
หนูเอาไปหยอดตู้ หนูเอาไปหยอดตู้ครับ ให้ลูกเอาไปหยอดตู้
ทำบุญช่วยงาน
ไหนทำต้องใส่ตู้
อธิษฐานก่อน
ครับอธิษฐานก่อน โอเค เอาปานไหว้กับน้องก่อน อันนี้ของมาม่า
ได้แค่นี้แล้ว ทำเกลอยู่เก็บเวลา
สวยมากเลยทุกคน เขาคุยอะไรกันพ่อลูก
เทียนต้องขับ
ต้องจุดเทียนก่อนนี่ครับ
เทียนก่อนเหรอ เราเอาไปจุดธูปเลย
ได้ยัง ไหนใกล้ไฟหน่อยดิ
ได้ไหม ไม่ติดป๊าป๊าทำยัง
ใกล้หน้าฟ้า เออ
ติดแล้ว
ตั้งดีๆตั้ง
ตั้งดิลูกระวังหยดใส่มือทำให้ลูกหน่อยอิม
ตั้งดีๆ เอามาตั้ง
ดับแล้ว
ดับแล้วมาไปเที่ยวมา
ฮะ
มันดับแล้วเนี่ยได้แล้วมันก็ตั้งอย่างฟ้า จะไปเผาเทียนทำไมลองตรงเชือกดิตรงนี้เชือก
ไม่รู้ ให้ป๊าป๊าทำให้ลูกหน่อยครับ
โอเคแล้วตั้งแล้วตั้งแล้ว
เอาติดแล้วครับ ระวังหยดใส่มือครับ
ตั้งตรงๆมันจะไม่หยดถ้าเอียงมัน มาใส่
ใส่ที่ไหน
โอเคเอาไหว้พระจุดก่อนลูก
นี่ทำให้ ดูกัน
ตรงนี้
มองไม่เห็นมันเลย
ยังรู้
ยัง กดลงตามมา อยู่ตรงนั้นแหละนิ่งๆเข้ามาอีกเข้ามาเดินหน้าเลยนิ่งไว้
ตั้ง
ไหนยังติดไม่ครบป่ะของหนูอ่ะ
ติดอ่ะ หนูสวัสดี
สวัสดีมาจุดเทียน ว้าว ว้าว
โอ๊ย
เบา
มาจุดเทียนแล้ว
มา เนี่ยทำโมสาม
แล้ว
เราท่องตามมาแล้วกัน
เอ๊ะ
ท่องพร้อมกันเอารอมากันนะท่องพร้อม
มันจะเป็นอะไรเป็นกันเราอยากรู้
ท่องพร้อมกันนะโมสามจบนะที่เหลือใครอยากทำอะไรก็ทำ
เดี๋ยวเราจะไป
เร็ว
นะโมสามจบ
พร้อมเลยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พอแล้ว แต่ก็
แล้วก็เอาเสื้อลงมาทำไมโดนนะ
เสียงโชคไหมมา
เสียงโจ้
อืม
มาคนละอัน
เอาอันใหญ่
อ๋อ อ๋อได้เลขเดียวโอเค
แล้วเลขอะไร
เลขเดียวเลขเดียวเลย เอาเมื่อกี้มันตกมากี่เลข
มาเดินมาตรงนี้เอามาโชว์แล้ว
เดียว
เลขอะไรเมื่อกี้เอา
มาโชว์แล้ว
ไม้ละ
เลข2โอเคเอาไปเก็บ
ก็ให้พี่บ้างเลย
เฮ้ยอย่าลองบ่อยดิมันก็ไม่หมานเลย
หมายเลขเครื่อง เฮ้ยได้แล้วตั้งคนละตัวพอแล้ววางเลยเอามาได้เลขนี้
เลขเลยอ่ะ
เห็นไหม
เลข4
เลขสี่
เขาหนูเลขสอง
โอเค
โอเคได้เลขแล้วไป
ไป
อย่าเอา ไปติดทอง
โอเคเอาไปติดตรงฟ้านั่นน่ะติดความเปลวอ่ะเอาไป
ไปต่อไปติดทองคำเปลวต่อลูก เราเอาของป๊าไปติดด้วย
มา
เอาไปติดกัน
โอ้ยทำไมขึ้นสูงขนาดนั้น
ระวังตกระวังงายหลังนะลูก
แต่ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
แปะนี่แปะตรงหน้าขาหนูเนี่ยหนูเจ็บ
แปะตรงมือดิเวลาทำอะไรจะได้สำเร็จลูก
ตรงนี้เหรอ
ตรงที่หนูเจ็บขา
นี่ แปะตรงมือเวลาทำอะไรจะได้สำเร็จ
แปะตรงนี้
แปะเลย
ไม่มีดู
เอออย่าเอาออกมาทั้งนั้นอยู่ในกระดาษไว้จะไม่ได้ไม่ติดมือ
ไม่หรอกเอาทิ้งเลยเจ็บ
เจ็บตรงไหนนะใส่ตรงนั้น
โอเคโอเคตามใจ
ข้างไหนอ่ะข้างซ้าย
โอเค
นี่ข้างซ้ายข้างไหน เออ
อันนี้ข้างขวาไม่ใช่เหรอ
เออตลก ดูทำได้
อันนี้ข้างซ้าย
นั่งข้างขวา
ตลกอ่ะ
ต้องหันหน้ามาทางนี้สิ
ไหนลอง
ไปแล้วนะทุกคน
ขอลองนั่งตรงนี้หน่อย
ไปแล้วนะตกลงกันได้แล้วค่อยบอก
เออจริงวะ
ตั้งตลกอ่ะเอาเจ็บข้างไหนสรุป
เจ็บตรงไหนเจ็บตรงนั้น นี่ตรงนี้
อืม เดี๋ยวหลังจากไหว้พระเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากันทุกคน
โอเค
โอ้ยรู้สึกดีขึ้นเลยนะเนี่ย หายปวดเลยนะเนี่ย
ลงมาเร็ว
เอาแต่เนี้ย
องครักษ์ ที่ทำ
แต่ตรงนี้ต่อโอเคแป๊บนึงนะ จะได้ประสบความสำเร็จ
มาพาดูโบสถ์ทุกคน โบสถ์สวยมาก วัดแบบเงียบสงบมากทุกคน น้องช้าง ดูสองคนอ่ะขอพรกันใหญ่ ติดแบ่งกันติด ช่วยกัน เอา พอยังคะ
ติดให้หน่อย
เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากัน
นี่
ปลาดุ้งหัว
นี่น้ำมนต์นะ บ้านถ้าไม่มีน้ำมนต์ให้
ปลาดุ้งหัวดิปลาดุ้งหัว
มีน้ำมนต์เหรอ
มันอาบน้ำมนต์ก่อน
ไม่ได้
นะได้ที่โหของดีเลยเนี่ยน้ำมนต์ดู
เอาอากาใส่หัวเหรอ
ของเลขเลยประมาณ
ฮะ
มียุงด้วย
น่าใส่อะไรอ่ะ
ไปเร็วไป
น่าใส่หัวเหรอ
เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันทุกคน วัดคือติดแม่น้ำเลยอันนี้คือ เรียนวาดรูปน้องเสร็จแล้วก็เลยบอกว่าหาวัดใกล้ฉัน สิริพามาที่นี่วัดชื่ออะไรนะป๊าป๊า ทำอะไรกันอีกแล้วสองคนดูเอา ทำอะไรกัน เอา ระวังหัวชน อย่าเหยียดนะลูก ข้ามข้าม โอเค วัดชื่ออะไรนะปาเมื่อกี้ที่ปาอ่าน
วัดสุวรรณ
วัดสุวรรณ
ไป
ไปให้อาหารปลากัน
ไป ให้อาหารปลา
หัวเปียกเลย
อ้าวไปพรมน้ำมนต์ครับ
เออ
เออ
น้ำมนต์
ไป
ตรงนี้คนเสียชีวิตใช่ไหม
ใช่
อืม
เสียชีวิตเขาก็มาเก็บกระดูกญาติพี่น้อง
จริงเหรอ
เอาไป50เอง
เอามาสร้างโบสถ์สร้างอะไร
ไปซื้ออาหารปลากัน
หนูกลัวที่สุดคือกระดูก เพราะว่าหนูไม่อยากเห็นกระดูกเลย
ไม่อยากเห็นกระดูกเลย
กระดูกคือความแห่งความตาย หนูก็เลยไม่ชอบ
คือโคนกระดูก นี่ทางเราดูทางก็ดูทางเห็นไหมเนี่ยตกล่องไปแข้งแตกอีก
ดูทาง
มันคืออะไรรู้ไหมอ่ะป๊า
มันคือกาโดดกระคอ
ไม่มันคือ
ไม่ได้มึงไม่ได้ตัด
คือของด้าน
กระดูกที่มัน
เออ เอาอะไรตั้นนู้นขนมปัง
20 บาททุกอย่าง
20 บาท
นี่เอาถุงนี้
เอาอัน
เดี๋ยวอันนี้ดีกว่าได้หลายแผ่นดี
นี้
อันนี้แบบแผ่น
นี่ไงได้หลายแผ่นดี
แล้วก็
เอออันนี้เยอะเอาเขาอันนี้อ่ะโอเค3 อย่าง 50คุณยายบอก
เอาเป็นถังดิลูก
นี่มีเป็นถังลูก
นี่ลูกข้างหน้า
นี่เป็นถังอ่ะ
ครับสามอัน
3 อัน 50 บาทขอบคุณนะคะ
โชคดีนะลูก ไปครบนะ
ต้องแปะหัว
ไป
จะมองมา
ไป เราได้มา3 อย่างนะได้คนละอันของมาม่าเป็นขนมปังอันนี้
ไม่ติดทองอ่ะมันไม่ได้บุญนะ
ได้บุญนี่ดูทุกคนอากาศดีมากเลย
โอ้น้ำคนลึก
ระวังระวังตกทำดีๆนู่นนู่นดูป๊าป๊าด้วยตั้น เราได้คนละอย่างป๊าป๊า
ของหนูเป็นขนมปังปิ้ง
เรียกปลาให้
นี่ดูซิมีปลาไหมว้าว
พูดมัน
น่ามาตกปลา
อุ้ย
เอานิ้วแย่ลงไปดิครับ
หน้ามา
ดูหน้ามันดิ
ป๊าหนูว่า หน้ามาตกปลาจริง
ได้ตกปลาไม่ได้
เมื่อกี้ได้เลขอะไรแล้วตั้น เดี๋ยวเพิ่งใจเย็นเดี๋ยวเมื่อกี้ได้เลขอะไร ไม่มีเลขที่เราได้
สอง
น้ำมันได้เลขอะไร
มาได้เลขสี่
ไหนอะ2 4ท้ายอันนี้ท้ายนี่
2 4
ดึง
หวย
มาดูหวย
ขอให้สมหวังครับ
ครับผม
มีเงินจ่ายเขาเปล่า
หนูเขย่าซิมซีได้เหรอ
ใช่
เดี๋ยวก่อนเอาเงินจ่ายพี่เขาก่อนเท่าไหร่คะ
100 เดียวค่ะ
ยิมหยิบในกระเป๋าตังค์คนนี้หน่อย
อุ้ยมาดูตัวนั้นดิเมื่อกี้หนูเห็นมันเอา
แกะได้ป่ะลูก
เอาไปดูดิปลาอะไรอ่ะ
ปลาอะไรปลา
ปลาสวายค่ะ
ปลาสวายครับ
สวายที่มันมีที่บอกกระโห้ด้วยนะ
ครับ
ใช่ปะ
ใช่
กระโห้นี้พันนี้ด้วยนะ
มี5 ใบป่ะครับ5 ใบ
บอกกระโห้อะ
ไม่2 ใบไม่มีอะดิ
ไม่เป็นไร
เขาดูแล้วไอ้24อะใช่ไหมไม่มีใช่ไหมคะ
จ้ะ
เราหาทางรวยกันทุกคน
หน่อย
ใช่
ป๊าแกะให้หน่อย ทำ ทูบเบอร์ไปด้วย
เยอะ
ป๊า
ๆขอบคุณนะคะ อ่ะไปให้เลยปลามาเต็มเลยตั้นวู้
วิ่งไงโยนใส่หัวปลา
โยนใส่หัวปลาเลยเหรอ ดูทุกคนมัมมัม ปลาเยอะนะ
ถือดีจะได้ไม่หก
ปลาเยอะนะปลามามัมมัมเออลงมาขั้นหนึ่ง
ถ้าตกไปก็โดนงาบอ่ะ
เออแค่โดนงาบเองไม่เป็นไรหรอก
ตกไปก็โดนงับงับอ่ะ
เฮ้ย ไม่รู้ เอาให้ฝั่งเยอะมากเลยมาดูดิ
นี่ดู
อากาศดีมากเลยนะทุกคนดู เหมือนแบบชุมชนชาวบ้านอ่ะ
อยู่นู่นใช่ไหม อ๋อไปอยู่นู่นใช่ไหม
เอาป้าทำดีๆดิมันแย่งกันแล้วอ่ะอ้าว
เฮ้ย
บ้านให้นกกินเฉย <laughs> อย่างเท่วู้ แข่งกันแข่งกัน เดินขึ้นเรือเลยเหรอ นี่มีเรือผ่านด้วยนะทุกคน เฮ้ยอิม เอาดิ วู้
มาให้ขนมปังไส้
นี่
ขนมปังกรอบ
มีอะไรมาขายไหมจ้าถามเขา ปลาเยอะมากเลย
เดี๋ยวใกล้ๆจะได้เห็น
ปลาแกะให้หน่อย ปลาแกะให้มาหน่อย
เราอยากเจอนะ
มายืนบังแดดให้น้องก่อน น้องร้อน
เฮ้ยเอาไม่เราไม่เข้าไปตรงร่มๆมัน
เฮ้ย
เออนั่นน่ะดินู่นนู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เนี่ยตรงนั้นมีหมาด้วย
นั่นไปฝั่งนู้นอ่ะปั้นเดินไปเดินอ้อมเออเดินอ้อม เออทำไมเราไม่ไปร่มๆล่ะ
ตรงนี้มีหมา มาหลับ
หมาหลับ นี่อยู่นี่นี่
ก็อย่าแย่งขนมปังฉันติ
นี่เอาอ้วน
เฮ้ยไกลอย่างไกล
อย่างไกลเลย
ที่หนูโยน เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะดูน้องตั้นโยนนะ ปิ้วบัก เหยียบลงไป
วิ่งไกล
ว้าว น้องตั้น
หนูไกลมากเลยนะ
ใช่ใช่ ใจเย็นอ้วน
อาป๊ามาแข่งกันปะล่ะ มาแข่งกันใคร
ยืนไปทางนู้นอิมเหยียบไปทิศหนึ่งได้ไหม เจาะสิอุ้มทำอะไรอ่ะ
ป๊าป๊ามาป๊าป๊ามาแข่งกันใครโยนไกลกว่ากัน
อย่าไปอีกอย่าไปอีก
ใครโยนไกลกว่ากันมา มา ป๊าไปก่อน
3 2 1วู้ นี่ออกไปอยู่ตรงนู้น โอ้ยของน้องตั้นไกลกว่า เออเนี่ยแต่ใกล้
ดูว่าใครได้ของใคร
โอ้ยตัวใหญ่เลยตั้น
ไม่ไง อ๋อหนูจะโยนอย่างนี้เลยอะป๊าดูนะ หนูจะโยนป๊าหนูจะโยนอย่างนี้เลย งบ
งับงับ
เมื่อกี้หนูเห็นหน้ามันด้วยอ่ะแม่มันบอกว่าไอ้พี่คะมาหาอีกได้ไหม
เอาเลย อ่ะไม้เทหมดเลยดีป่ะ
ไม่เอาไม่เอา
ทำไมอ่ะ ดูสิทุกคนดูดิ วับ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 
ไม่
โอ้
ไกลมาก
เอาแล้ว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 ตีกันแล้วเออ
เอาไปหนู
ตีกันแล้ว อิมโยนไปไกลๆหน่อยน้ำกระเด็น ชิว
ไม่ได้มันจะมาล้างจาน
บุ๋ม นี่เดี๋ยวหนูน้ำไม่กระเด็นเดี๋ยวหนูโยนให้ หนูไล่มันไปให้ เอาไม้ด้วยเดี๋ยวหนูไล่มันไปทีเดียวมันไปนู่นเลย
เออให้ตัวไกลๆกินบ้างแบ่งๆกัน
หนูเอาไปโยนตัวใกล้หนูโยนตัวไกลนะ
แบ่ง
ใช่ไหม เพราะเราเป็นสายสไนเปอร์ มัน sniper วิ่งแรง
หมดยังของอ้วนหมดยัง
คนหนูยังไม่หมด
ได้หมดยัง ตามมามาบ้าง
มาถึงอาหารปลาหมดยัง
ของมามาเหลือเป็นถุงเลย เองดูค่านะตั้น ป๊าป๊าถ่ายให้หน่อย ป๊าป๊าถ่ายให้หน่อยครับ ไม่ถ่ายเองมาก็ได้ไหมเทไปเลย
ไม่อะไม่อะ
เทไปเลย
มา
ให้มาเนี่ยมาเลย
เฮ้ย
อือฮึ
พร้อมยังตั้น
ฮะ
พร้อมยัง
มาแข่งกันบ้านล่ะใครไกลกว่า
มาดิ มาดิ 3 2โอ้โหน้ำเด่นก็แรงจัง สาดไปเลย ยาวถังเขาไปนี่นะ หนูว่าถุงทิ้งนะ
ทำใกล้ๆหน่อย
เดี๋ยวไปข้างหลังนะลูก
เทไปข้างหลังเลย
ใกล้มากเลย
เฮ้ยเหมือนปลาบูปินทูน่าเลยอ่ะ
ดึงลูกไว้ดีๆ
เอ้ย
เอา อิมเทให้ลูกให้ ระวังโดนคนอื่นเอาถัง
เห็นไหม
ระวังกระเด็นใส่ตัวนะ
อะไร เพราะว่าผมเชื่อ
โอเค เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวนกก็มากิน
เดี๋ยวนกกินอย่าปล่อยมันลูก
ไป
ป่ะ
เอาไปคืนป้าใช่
ล้างมือได้
ไม่ อ๋อ
แม่ล้างมือก่อน
เขาไม่ได้จับ วัด feel ดีมาก feel เหมือนแบบ เรามาเขาเรียกว่าอะไรนะ ย้อนยุคอะ เรามาย้อนยุคกันทุกคน เดี๋ยวต้านปิดคลิปก่อนแล้วลูก บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย